มาดูด้วยพี่ไออุ่นน้องผมนอนดัก อยู่กับย่า
อันนี้สวนอ้อยใคร
สวนอ้อยของปู่
ของปู่กับของย่าป่ะ
ของย่า
น้องไออุ่นทำอะไรน้องไออุ่นทำอะไร
หนูกำลังตักน้ำให้
ให้อะไร
ให้ มัน ไม่มีแมงงอด
ไม่มีแมงงอด แมงงอดแมงงอดเป็นยังไงแมงงอด
เป็นแบบที่ กระดึกกระดึกแล้วก็แมง แล้วก็แมงกินนูนด้วย ถ้ามันเข้ามาใน อ่างปลากับอ่างกบหนูจะเอามันไปต้มกิน
มันไปต้มกิน
หนูจับกบได้แล้ว
จับกบได้แล้ว อันนี้ในสระนี้มีปลาไหมในสระนี้มีปลาไหม
ไม่มี
นะมีในสระนี้มีปลาไหมลูก
ไม่มี
ไม่มี อันนี้บ่อปลาดุก บ่อปลาดุกนั้นบ่อกบ เอากบเล็ก
ถ้ากบตายเราจะเอาไปปิ้งเลย
เอาไปปิ้งเลย ให้กบตายปะเข้าร่มปะกลับบ้าน
เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาดู